อาจใช้เวลาหลายร้อยปีที่มันจะแทรกซึมเข้าพื้นดิน ผ่านทะเลและทะเลทรายภูเขาและทะเลสาบ จนในที่สุดได้ฝังตัวลงผืนป่ายุคจูราสสิก มันผ่านไปพร้อมๆกับช่วงฤดูของใบไม้ประดับพวกแปะก๊วย และอีก50 ปีในร่างของไดโนเสาร์ที่กินมันเป็นอาหาร จากร่างกายสัตว์กินพืชสู่สัตว์กินเนื้อและผ่านการหายใจออกกลับเข้าสู่บรรยากาศอีกครั้งหนึ่งในรูปคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเหล่านี้กระจายออกมาและสุดท้ายได้ล่องลอยอยู่เหนือผืนสมุทรเททิสอีกครั้ง ซึ่งในเวลาต่อมาทะเลอบอุ่นแนวเส้นศูนย์สูตรนี้คือทะเลทรายที่เก็บน้ำมันในตะวันออกกลาง แต่ในอดีตน้ำทะเลสูงขึ้นและอุณหภูมิโลกก็ร้อนขึ้น ในบรรยากาศและมหาสมุทร แน่นไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซแต่ละโมเลกุลทิ้งตัวสู่ทะเลกลายเป็นอาหารของพวกแพลงก์ตอนพืช หลายล้านล้านล้านเซลล์ลอยตัวอยู่ใกล้ผิวน้ำซึ่งรับเอาแสงอาทิตย์และดูดซับก๊าซเหล่านี้ ในเซลล์ของมัน จะเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นสารอาหารให้พลังงานจากพวกน้ำตาล ด้วยลำแสงตั้งแต่ยุคจูราสสิกสาดส่อง ด้วยกระบวนการแปลแสงอาทิตย์เป็นพลังงานและเก็บสะสมเป็นอาหาร การสังเคราะห์แสงเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง เซลล์ของมันแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆแสงแดดและคาร์บอนไดออกไซด์ถูกนำมาใช้ตลอด และได้สะสมอยู่ในผนังเซลล์ของสิ่งมีชีวิต และโมเลกุลคาร์โบไฮเดรตและไขมัน พื้นสมุทรเททิสได้เนืองแน่นไปด้วยไฟโตแพลงก์ตอน ในยุคสมัยปัจจุบันของพวกเรา สาหร่ายแต่ละเซลล์ในแพลงก์ตอนมหาศาลนี้ ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์จึงจะมองเห็นแต่ถ้าทั้งหมดคุณจะเห็นได้จากนอกโลก จำนวนแพลงก์ตอนจะพบมากในแหล่งอาหารที่ถูกนำพาด้วยลม กระแสน้ำ หรือแม่น้ำ หรือแหล่งที่มีการหมุนเวียนจำกัด ถ้าคุณไปถึงในที่ดังกล่าว คุณจะได้เห็นกระบวนการกำเนิดน้ำมันตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ซึ่งพบได้ในทะเลปัจจุบัน ผมกำลังมุ่งหน้าไปยังอ่าวเม็กซิโกฝั่งทะเลรัฐนิวออร์ลีนส์ น้ำที่นี่ประสบปัญหาสารบางอย่างเกินขนาด และอยู่ปลายลำน้ำมิสซิสซิปปี ทุกฤดูใบไม้ผลิกระแสธาตุคาร์บอนในรูปของไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ได้ชะล้างลงในอ่าวลำน้ำอุ่นจากไร่นาและเมืองของสหรัฐตอนกลาง ความร้อนแสงแดดและสารจำพวกปุ๋ย คือตัวกระตุ้นการเติบโตของแพลงก์ตอนเป็นอย่างดี แต่ละเดือนทีมนักวิจัยต้องตรวจการเปลี่ยนแปลงของสภาพน้ำหนึ่งครั้ง ผมตามพวกเขาลงไปในทะเลสีเขียวข้น เมื่อถึงฤดูร้อน กระแสน้ำที่นี่หนาแน่นไปด้วยสาหร่ายแพลงก์ตอนและแบคทีเรีย ซึ่งอุดมไปด้วยสารคาร์บอน
เรื่องใหญ่อยู่ที่เมื่อคุณเปลี่ยนปริมาณสารอาหารคุณก็จะเปลี่ยนหรือเพิ่มแพลงก์ตอนในน้ำด้วยและ สารอาหารที่เพิ่มขึ้นจะช่วยสิ่งมีชีวิตนี้เติบโตและกลายเป็นโคลนดำกลิ่นฉุนและเป็นแท่งหินน้ำมันในที่สุด
แพลงก์ตอนจำนวนมากมายได้ตายลงและจมลงเบื้องล่าง และได้ถูกย่อยสลายโดยการใช้ออกซิเจนจากใต้ผืนน้ำ
และถ้าออกซิเจนถูกใช้หมดไปในย่านน้ำลึกจะมีสภาพพิษเพราะมีออกซิเจนน้อยเกินไปและสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดอาจต้องตายตามไปด้วย
เมื่อเราดำผ่านกลุ่มสาหร่ายในส่วนที่น้ำมีสภาวะพิษ เรามองเห็นแค่น้ำมันบางส่วน ลึกลงไปใต้ผิวน้ำ10 เมตรเราได้เข้าถึงเขตที่ชาวประมงให้ชื่อว่าเขตมรณะ เพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเหลืออยู่ กระแสของสายแพลงก์ตอนขนาดเล็กได้พากันจมลงอย่างรวดเร็วลงสู่พื้นดินใต้น้ำทะเลที่แน่นิ่ง
ถ้าไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆคอยพัดพาและเคลื่อนย้ายพวกมันไปมาคุณจะพบว่าพวกมันจะเริ่มก่อตัวบางๆเป็นชั้นๆสะสมจนก่อตัวโคลนดิน
ลึกลงไปใต้ทะเลสาบ100 เมตรซึ่งครองพื้นที่ของมหาสมุทรในปัจจุบัน น้ำมีสภาพเป็นพิษ ซึ่งขาดออกซิเจนอย่างสิ้นเชิง สายแพลงก์ตอนได้จมลงไม่ขาดและได้ทับถมกันเป็นชั้นหนาอย่างรวดเร็วไม่ย่อยสลายเป็นหินน้ำมันก้อนใหญ่ ขั้นตอนการเกิดน้ำมันที่แสนยาวนานได้จบลงอีกขั้นหนึ่ง
แหล่งหินน้ำมันปิโตรเลียมที่เราเห็นมากมายมาจากการสะสมทางธรณีตามกาลเวลาในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษอย่างมากเช่นนี้
เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นแบบเดียวกับทะเลยุคจูราสสิก ซึ่งแม้แต่ในผิวน้ำก็ยังมีออกซิเจนเพียงน้อยนิดในอ่าวน้ำอุ่นนี้ ยุคนั้นเขตมรณะดังกล่าวได้แผ่ไปไกลถึงฝั่งยุโรปตะวันตก คาร์บอนอะตอมเหล่านี้ได้สะสมอยู่ในซากแผ่นแพลงก์ตอน ซึ่งปักหลักลงในลำน้ำนิ่งมืดสนิทพร้อมๆกับซากศพมหาศาลของสัตว์เล็กอื่นๆที่มีคาร์บอนสูงเช่นกัน
มหาสมุทรเต็มเปี่ยมไปด้วยสารประกอบอินทรีย์ซึ่งแพลงก์ตอนขนาดเล็กเหล่านี้ได้แพร่พันธุ์ เป็นจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อมาหลายล้านปี และพวกมันได้ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเนื่องจากท้องทะเลมีสภาพแน่นิ่งไม่หมุนเวียนในน้ำทะเลมีออกซิเจนน้อยไม่มีการถ่ายเทอุณหภูมิในน้ำสารอินทรีย์ต่างๆจึงจมลงสู่ใต้ท้องทะเลและกักเก็บจนทับถมโดยการรวมตัวเป็นตะกอนดินอย่างรวดเร็ว
ที่นี่คือสุสานแพลงก์ตอนในปัจจุบันดูคล้ายกับ ภูเขาหินสีดำนั่นเอง
นี่คืออ่าวคิมเบอริชเมืองดอร์เซตและเรายัง เรียกว่าดินเคมบริช ซึ่งเป็นดินสีดำหินโคลนหรือหินน้ำมันซึ่งมันเกิดจากการทับถมของซากแพลงก์ตอนรวมกับดินเหนียวและอนุภาคดินที่ละเอียดนี้จะร่วงลงสู่เบื้องล่างและสะสมบนพื้นทะเล คุณมองดูตะกอนเหล่านี้ชัดๆจะพบว่ามันเรียงตัวเป็นชั้นๆอย่างประณีต เพราะไม่มีสัตว์ที่มีชีวิตอื่นใดพัดพาหรือแตะต้องชั้นเหล่านี้เพิ่งจะทับถมกันมาเมื่อยุคจูราสสิกตอนปลาย
ชายฝั่งจูราสสิกทางใต้ของอังกฤษโด่งดังเพราะหินเหล่านี้ ในเรื่องซากฟอสซิลสัตว์ขนาดใหญ่ที่สมบูรณ์ แต่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงหินน้ำมันที่แผ่ขยายอยู่ใต้ทะเลเบื้องล่างไปทางเหนือ ซึ่งเรียงรายหนาแน่นอยู่ในเขตของอังกฤษเช่นกัน
ซากที่อ่าวคิมเบอริชยังไม่อิ่มตัวดีเพราะมันฝังไม่ลึกพอที่จะทำให้เกิดน้ำมันแต่ถ้าเป็นทะเลเหนือคุณอาจทำธุรกิจได้ดังนั้นมันจึงสำคัญมากสำหรับมูลค่าเศรษฐกิจของทั้งหมู่เกาะอังกฤษแห่งนี้
ถ้าคุณยังข้องใจอยู่ว่าน้ำมันมาจากหินจริงหรือคุณอาจทดลองดูได้ กับหินน้ำมันก้อนเล็กที่ยังไม่อิ่มตัวนี้หรือดินคิมเมริชนี่แค่เป็นเปลวไฟเล็กๆนำไปจ่อที่หินน้ำมัน และในไม่กี่วินาทีหินจะเริ่มแตกละลายและไหม้ ถึงแม้ว่าไฟไม่ได้ลุกโชน แต่กลิ่นจากควันสีน้ำเงินนั่น เป็นน้ำมันแน่ๆครับ ช่างน่าแปลกว่าเราเพิ่งเผาซากฟอสซิลที่โตมาจากแสงแดดยุคจูราสสิก แต่หินเพียงกำเดียวคงไม่เพียงพอที่จะทำน้ำมันให้เต็มถังรถคุณ ในการสกัดน้ำมันหินน้ำมันต้องถูกบ่มอย่างช้าๆด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะตามธรรมชาติ และหินที่จะบ่มได้นั้นต้องเป็นหินที่ถูกฝังอยู่ลึกๆใต้ดิน
เมื่อถูกฝังอยู่ที่ความลึกระดับหนึ่งประมาณไม่กี่พันฟุตจากผิวน้ำมันจะถูก